สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมารีวิวตัวเปลของ PORCUPINE นะครับปกติถ้าเกิดใครเป็นสายเปลก็จะรู้นะครับว่าเวลานอนแล้วมันจะรู้สึกห่อตรงไหล่แล้วทำให้นอนไม่สบายนะครับแต่เปลของเราเนี่ยออกแบบมาใหม่แบบล่าสุดนะครับผมเป็นเปลแบบแฟลตนะครับไม่ห่อตัวนะครับแล้วก็มีพื้นที่ด้านในนะครับ เวลานอนก็สบายเลยครับ นะ ไม่ห่อตัวนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องเดินเข้าดูหน่อยนะครับ นี่ครับนอนสบายอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ห่อตัวครับซูมเข้าหน่อยครับเดินเดินเข้ามา ปกติถ้าเป็นเปลญวนธรรมดาก็จะห่อไหล่แบบอย่างนี้เลยครับแต่นี้นอนสบายเลยครับ นะ เพราะด้านในก็จะมีเป็นตัวแผ่นรองนอนแบบใช้ลมนะครับ แล้วก็จะมีฮุกเกี่ยวแขวนของได้หลายจุดเลยนะครับ แล้วก็จะสามารถติดทาร์ปได้ด้านบนด้วย นะครับตามรูปที่ถ่ายให้เลยนะครับ นอนสบายมากครับอย่างผมนี่หนัก 80 โลนะครับ สูง 180 เซนนอนสบาย เหลือพื้นที่ตรงหัวด้วยครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่เป็นเป้ของเราก็ได้นะฮะ เราน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมเลยนะครับ